กราบสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต่า เอส เค Channel ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้ว แต่ว่ายังไม่ง่วง ก็ฉะนั้นก็จะมาพูดถึงหัวข้อตัวละครตัวเดียวกัน แต่ว่าคนละร่างนะครับนะ ก็คือชื่อเหมือนกันแต่ว่าคนละร่าง อย่างเช่นเปโกลีนแล้วก็เปโกลีนซัมเมอร์ เปโกลีนปรินเซสแล้วก็เปโกลีนนิวเยียอะไรเงี้ยเนาะ ที่มีชื่อเหมือนกันแต่ว่าคนละร่างแค่นั้นเอง มีความสามารถก็คือ ถ้าเราอัพความสนิทแล้วกดรับ status เนี่ย มันจะแชร์ status นั้นให้กับทุกตัวละครที่มีชื่อเหมือนกันเลย อ่า ก็คืออย่างเช่นเปโกลีนร่างต้นบวกป้องกันกายภาพ เปโกลีนร่างซัมเมอร์ก็จะได้ป้องกันกายภาพไปด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตมากดเพิ่มค่าความสนิทให้กับตัวของเปโกลีนร่างซัมเมอร์ก่อนนะครับ โอเค อยู่นี่ ก็ตอนนี้ผมอัพไว้ที่ rank สาม เนื้อเรื่องตอนที่สองของเปโกลีนซัมเมอร์มันต้องการ rank สี่ เพราะงั้นผมก็เลยต้องมาอัพ อ่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวละครเปโกลีนร่างปกติก่อนนะครับ เพราะว่าผมอัพไปถึง rank แปดแล้วตอนนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูค่า status นะครับ อ่า ตอนนี้โจมตีกายภาพของเปโกลีนร่างปกติอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วยนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากกดรับค่าความสนิทก็คือเนื้อเรื่องตอนที่สองมันจะบวกค่า status ขึ้นมา สิบ หน่วยก็คือโจมตีกายภาพเนาะ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องไปเลยนะครับ สำหรับใครที่อยากดูอยากอ่านก็หาตัวละคร <laughs> โดยการสุ่มกาชา ถ้าไม่มีตัวละครเนาะก็จะแย่หน่อย อ่ะ อย่างนี้ก็จะบวกอีกสิบหน่วยนะครับ จะเห็นได้ว่าผมกดรับมาแล้วเนาะ ฉะนั้นเปโกลีนร่างซัมเมอร์บวกสิบแน่นอนก็คือบวกโจมตีกายภาพอีกสิบ เดี๋ยวเรามาดูว่าเนี่ยเปโกลีนร่างต้นเนี่ยมันก็จะบวกเพิ่มอีกสิบหน่วยก็คือจาก สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วยเป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หน่วยนะครับ โจมตีกายภาพ ฉะนั้นถ้ายิ่งตัวละครเยอะและยิ่งอัพความสนิทได้เยอะอะไรเงี้ย มันก็จะเพิ่มขีดจำกัดของตัวละครนั้นๆเพิ่มไปด้วยเนาะ อย่างเช่นร่างนี้ไม่ค่อยถึกอย่างเงี้ย อีกร่างหนึ่งดันเป็นตัวแท้งแล้วบวกค่าป้องกันกายภาพให้อย่างเงี้ย มันก็จะสามารถทำให้ตัวละครอีกตัวละครหนึ่งหรือว่าตัวละครที่เป็นอีก สามสี่ ร่างของตัวละครนั้นๆน่ะ ก็จะเพิ่มความสามารถในด้านต่างๆของตัวละครที่เราอัพค่าความสนิทได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่ดีมาก ผมว่าอันนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเต่า เอ็น เอส เค Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย